เออทำไมเราไม่เอาแมวไปล่ะคะพี่
เรา ฮะ
เราเอาแมวไปเป็นกรรมกรแบกหามหนึ่งตัวไงพี่
เอาไปไม่ได้เอาไปได้เหรอ
ถ้าได้ก็ดี แบบช่วยเราแบกหนึ่งตัวอะไรเงี้ย
ดีเหมือนกันนะ นี่มาเหมือนแบบเอามาแค่แต่งไว้เฉย
อือฮึ ใช่มันเป็นของตกแต่ง แต่น้องวิ่งไปวางของแล้วน้องกลับมาเอาของต่อ
ๆโอเค เป็นกรรมกรซะงั้น
เฮ้ยหน้าที่ปกติแล้วเรียกว่างานประจำดีกว่า
สตาฟ ตาฟ เนี่ยพี่ยืนรออยู่ตรงประตูอะ
ทำไมพี่
ประตูแตกเปี้ย
เอ้า
เหมือนประตูมันแตกอยู่แล้วแล้วมันก็ เหมือนมันออกมาได้เลยอะหลอกตั้งแต่หน้าประตูนั่นแหละ
อ๋อ
อืมถือว่าน้อยนะในเลือดอะ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่
น้อยเหรอพี่มันไม่ควรเกิดขึ้นในโรงพยาบาลนะพี่
นี่มันโรงพยาบาลอะไรไม่รู้
โรงพยาบาลอะไรไม่รู้อ่านไม่ออกแต่ประเด็นคือเขาคงไม่บริจาคเลือดแล้วเอามา ทำอะไรอย่างนี้หรอก
อืมภาษาอะไรอินโดปะ
เหมือนรัสเซียมากกว่า
เหรอ
อืม
ไม่รู้เว้ย ฮะฮะ ใครพ่นอะไรเล่น ถังออกซิเจนน่ะ
ที่ไหนพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
แถวแถวก็ได้
หาไม่เจอตรงนี้ เอ๊ะ
ฮะ
อยู่แถวแถวในห้อง เนี้ยเดี๋ยวดู
ห้องนี้คือห้อง
ไอห้องที่เราเลี้ยวเปิดประตูมาที่เราเจอบ่อยๆอะ
อ๋อ
ขึ้นข้างบนมา ไม่รู้จะเจอไหมนะ
ขึ้นบนเหรอ
ห้องอะไรเนี่ยรับยามั้ง โอเคโยนของใส่กูเต็มหน้าเลย โอ้โหโอ้โห อะไรอะไรอะไร โห หลอกอะ อีพี
เนี่ยพอน้องมาแล้วผี active พันเต็มที่เลยเหมือนรู้ว่าน้องมา
หลอกกูทำไมหึมึงเนี่ยกูไปก่อน เอาของมาแล้ว
เดี๋ยวพี่จะทิ้งน้องเหรอ ป๊อกกี้ท็อกกี้น้องยังไม่ขึ้นมาเลย ไม่มีรอยแฮะ แว่นพี่เทดีนะเฮ้ยมีเจอรอยแล้ว
อ่าโอเคมีรอย
เฮ้ยเหมือนจะฟีดเลยอะ อุณหภูมิมันลดแปลกๆเมื่อกี้
ทำไมกูดูง่ายจังเลยวะ
ฮะ
มาคนเดียวนี่กว่าจะ
สามเหรอ
สี่
สี่เหรอ ว้ายอะไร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 เฮียแล้วเฮียแล้ววะ กว่าจะรู้เขาก็จบ
เฮ้ยเฮ้ยห้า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 
เอาสองอันเจออย่างนี้เลยเหรอ
ว่ามันง่ายไปเหรอ
ง่ายเหรอ
อืม normal ไหมตาหน้า
เอาเหรอ
เดี๋ยวนะ
จะเอาเหรอ
มันสองหลักฐานแล้วอ่ะแป๊บเดียวเองเฮ้ย
ก็น้องเก่งไงอะน้องเก่งน้องเก่ง โอ้ยกระตุกเลย3 นาทีเองนะพี่
เออ
เราเข้ามาในโรงพยาบาล
ถ้าบทจะง่ายเขาก็ง่ายอย่างเงี้ย
<laughs> บทจะยากอะไรมากแต่เสียวว่าเป็นเทอ่ะพี่อันตรายตอนนั้นอะ
น่ากลัวอยู่ <laughs> มันออกมาหรอก
เฮ้ยแต่ห้องไกลพี่กว่าผีจะเดินมา
<clears throat>
ก็ยังพอหนีได้
ดัก ยิงแม่งตรงบันไดเนี่ยแหละ
ใช่ มี F5 แล้วก็ แว่นวิสองตัวเองเหรอ หา fingerprint
เหลือสองตัวแล้วเหรอ อืม
ใช
ไม่มี่ว่ะหาไปแล้ว
หา fingerprint กับ spirit box
เลยบอกอยู่ไหนยังไม่รู้เลยจ้ะ
ปะเฮ้ยไม่ใช่ spirit box ไม่มี ESG กับ fingerprint เอา ESG เข้าไปก็ได้พี่ Spirit Box เอา
อยู่ตรงไหนอยู่หน้าประตูใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวน้องอะไรดีวะเอา Spirit Box มาก็ได้อะ น้องเอา Spirit Box ไปแล้วพี่เอา ESG เข้าไป เดี๋ยวน้องไปหากางเขนมาเผื่อ
โอ้หลอกกูอีกแล้วสมองเหลือเท่าไหร่น่ะ
โอเคงั้นพี่อยู่ข้างนอกก่อนก็ได้เดี๋ยวน้องไปเช็คให้
เฮ้ย ไหลไหลยัง
เฮ้ย 90กราฟกันอยู่เลยไม่ไหลพี่
แล้วทำไมโอ้หลอกเยอะนะ ทำเป็นเล่น
อ่า เอากางเขนไหมพี่
เอามา เอาวางทิ้งไว้เลยเพราะเนี่ย
โอเค
เอา ESG เข้าไปละ
ทิ้งไว้ไหนพี่
แกเอาเข้ามาคนหนึ่งเลยก็ได้มั้งไม่ปลอดภัยอะไรไม่รู้อ่ะ
หึ ให้น้องแทงให้ใช่ไหม
เอาเข้ามาก่อน แต่ก็จะได้อันเดียว
โอเค
บักฮานี่
หืม
บักฮามีคืนในกูเปล่าวะ แม่งชอบไอ้นี่อ่ะ
โอ้ยพี่มันฮกฮกฮกกับน้อง
ก็บอกแล้วแม่งหลอกไม่หยุดไม่หย่อนเลย
อุ้ยเหมือนเสี่ยวเป็นตัวไอ้ active บ่อยๆจัง
อ่ะ มึงมา เราดู ESG
ใช่ ESG กับ อ่า Fingerprints
Fingerprint เหรอ
ใช่
ส่องหน้ากูพยายามแล้วนะมันไม่มี กูพยายาม ให้มันถึงเวลา อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
เฮ้ยนี่ก็เคลี้ยงของเดี๋ยวก็เคลี้ยงด้วยไม้กางเขนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาใครเขาทำอะไรอีกแล้วอ่ะ
เอาอีกแล้ว
นั่นคืออะไรพี่
เลือดอะเลือดอะเหมือนเลือดเลือดพุ่ง
อ๋อ เราก็หาไปเถอะตอนนั้น
มันไม่เล่นมันไม่เล่นอะไรเลยประตูประเตอไม่เล่นหมดอะไอ้เหี้ยตก
มันเคลี้ยงของ
ตกกาใจหันไปดู เห็นปะ
เห็นเลย
เห็นไหม
เห็นอะไร
ข้างหลังอะข้างหลังไม่เห็นจริงเหรอ
ไม่มี
ไม่เห็นเหรอ
อะไรทางแก๊สเหรอพี่
ดูจอพี่ก็ได้นะ
เออมาพับไปดูจอพี่แป๊บนึง
ที่บอกว่าเรียกไปดูแล้วไม่เห็นไม่เห็นอะ เห็นไหม
เห็นแล้ว
เออแล้วเดี๋ยวเดินเข้า
แต่น้องไม่
นี่เดินเข้าไปนะ แว่แบ๊แหวะ หัวแตก
ได้ยินเสียงแต่ไม่เห็น แสดงว่ามันแยกกันเห็นนะดิ
กูฉันขยันเจอจังเลยตัวเนี้ยเหมือนลูกโป่งไงไม่รู้
เออแล้วน้องไม่ชอบเลยอะ
เหลือเหลือ
น้องเคยเจอที่บ้านนู้นครั้งหนึ่งพี่ไอ้บ้านที่เราหมุนนาฬิกา
มีอีตัวนี้เลยเหรอ
อืมมีตรงห้องนอนอะพี่ห้องนอนใต้ดินอะ
อ่ะเรา สองฮะ
เฮ้ยซองซองพี่ซองซองมันซองพี่เอาโอ้โหขอบคุณพี่
ใครใคร ไหนวะ ทิ้งไปแล้ว
อ๋อนี่ไม่มี
ไม่มี
มันพี่น้องยังถือกางเขนอยู่เลย เอาแยะ
เอ้ยเอ้ย
ไอ
ทำไมมันเหมือนจะฟีดวะ จริง
ไม่มีฟีดนะพี่ผีอะ
เออ
มี ESG กับ
เงา
fingerprint ที่ไม่ fingerprint ให้ก็น่าจะ ESG แล้วปะ
พี่ก็ว่าอย่างนั้นนะวะ เอจีกับแคนวาดแม่งบั๊กเฮียอะไรนักหนาวะ
เราไปกันไหม กว่าจะออก
คือมันบั๊กจนน่ารำคาญแล้วนะเว้ยแบบหรือว่าก็ย้ายที่วางให้บ่อยๆอ่ะ ไม่ว่า ย้ายจนจะบ้าตาย ที่ย้ายตั้งบ่อยมันแบบอยู่ระหว่างทาง
น้องขาดอีกตัวอักษรเดียวอ่ะพี่
อะไรวะ
ไอ้ตรงเนี่ยตรงเนี้ยห้องน้ำอ่ะที่มันให้หาตัวอักษรอ่ะ
อ๋อ
มันคืออะไรวะไม่รู้อ่ะน้องตามหาเจอแค่สามอัน
ไม่รู้เหมือนกันพี่เห็นตัว O หรือตัว R เนี่ยแหละแล้วก็
มันมีคำว่าโลตรงท้ายแน่ๆแต่ไอ้ข้างหน้าไม่รู้ว่าตัวอะไร รีมโลโมโมโลโมโงอะไรไม่รู้
เราเหลือแค่สองตัวใช่ไหมวะ
ใช่มีเวทกับยูเร เล่นไฟบ่อยแต่ไม่มี fingerprint นะ
อืม
เมียว
เล่นไฟตั้งบ่อย อะไรอะ
อ้าว Active Alone แต่เราเข้าไปแล้วมันก็ Active นะ
อ่า
สติก็ไม่กิน
หาปืนหาเกลือหาก๊อปเอ้ยออฟ
ก๊อกแล้วนะ ทำอะไร
อืม
เราควรทำอะไรต่อดีพี่
เผาไหมเผาไหม
ได้นะ
อืมเอาไปคนละอันไป กูจะรู้
อ่ะน้องต้องทิ้งอ่ะน้องทิ้งไอ้นี่นะ spirit box นะ
เออ จะดูสิ จะบอกกูไหม
จะโชว์ตัวไหม
สมองเราเหลือคนละ80ป่ะ
ยังได้อยู่นะพี่80อะ
ไม่รู้ถ้ามาคนเดียว70คือกินแล้ว
โอ้ยเฮียเฮียอะไรเฮียอะไรเฮียอะไรอะไร แหมใส่ไฟฉายเล่นเลยนะเห็นนะ
อ่าฮะ
ฉันเห็น เดินชิลเหมือนแบบมาวิ่งจ็อกกิ้งที่ หาตัวอักษรสุดท้ายไม่เจอมันตรงไหนวะ อยากจะหาแต่ผีก็กลัว
อืม บอลบอล
อ่ะเดี๋ยวบริการลูกบอลเหรอ
อืม อยากเล่นโอ้โห
เฮ้ยเฮียอะไรเฮียอะไรเฮียอะไรอะไร
เตียงเตียง
เหมือนบ่งบอกว่าเขาก็อยู่ตรงนั้นป่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
อะไรพี่ ESG เหรอ
ดังห้าไม่หยุดเลยเนี่ย
น้องถือกางเขนอยู่พี่แต่พี่อะน้องไม่รู้
มีแต่ตอนนี้เผาไอ้กับ หายแล้ว ไม่เหลือแล้วของพี่อะ
ยังมีตรงพื้นที่น้องถืออยู่อะเนี่ย พื้นอันหนึ่งพี่ หันมองเนี่ยตรงเนี้ย อาจจะลองออกไปไกลๆก่อนเผื่อมันไม่รู้ตัว
หึ
มันเปิดไฟฉายเล่น ไม่มีพี่น้องว่ายังไงก็ ESG
อืม
1 hour later.
ไป ล่ามันกัน
น้องเอาวอกกี้ทอกกี้ก่อนไหนอะ ไหนวะ อ้าวเนี่ยเอาไปไว้ไหนอะพี่เอาไปเหรอ
ไม่ได้เอาไปนะรอบนี้ไม่ได้จับเลยก็บอกไม่ได้ใช้
ลองหาก่อน
เอาเข้ามาแล้วแล้วเหรอ
เออว่ะไม่ได้เอาเข้านี่หว่า
ลงมาเลยลงมาเลย
ครับ กางเขนก็อุ่นใจเพราะไม่มีคือวิ่งหนีอย่างเดียว อะไรอีกอยากใครมันทำเสียงอะไรอีก <laughs> เรียกร้องความสนใจเหรอ
อืม
พอเราจะไม่เล่นด้วยก็เรียกร้องความสนใจ
พอพี่อยู่คนเดียวปุ๊บแม่งดังห้าไม่หยุดเลย ไอเนเดินเข้ามาปุ๊บเอ้า ไปและอะไรวะ เหลือเหลือไป
มันอายน้องเอาอะไม่กล้าเข้าใกล้น้องเพราะน้องแบบ ศักดิ์สิทธิ์มากอะไรเงี้ย
จะรุมฆ่ามันอะ เดี๋ยวก่อน
อะไร
นี่ไงอยู่ข้างนอกนี่
ตอบอะไรอะ ครับกำลังเดินไปเอาฮะพี่ตอบเลย
ต้อง ESG อยู่แล้วปะวะ ยูเล
ยูเรเหรอ
เออ
โอเคน้องตอบก่อนพี่เนี่ย
แม่งค่ะ
ไปเอาออฟอันหนึ่งแล้วก็อะไรอันหนึ่งนะเกลือใช่ไหมพี่
อ่า อืมแล้วก็หาเศษปืน
โอ้โหตาจะบอดตรงหาเศษปืนนี่แหละขอโต๊ดหนึ่งก่อน
อืม77เออกินเข้าไปเลยมันจะได้100อะ
เออกินให้มันร้อยไปเลยก็ได้พี่ เดี๋ยวเราต้องไปล่ามันอีกอะ
ใช่
เฮ้ยน้องดูจอพี่อยู่เหรอนั่นไง เสียงแม่งสะท้อนกัน โอ้วิ่งเต็มไปหมดเลยทีเนี้ยจับยังไงก่อนให้มันอยู่อะ
<laughs>
ปืนก็หาออฟก็ต้องเก็บอย่างเงี้ยนะ
ช่างแม่งไปก่อน หา หายากๆก่อน หาตังค์ซื้อบ้านตอนเนี้ย
ค่ะ
อะไรวะนั่นล้อปะโถ
หึ
มันสะท้อนแสงไง เป็นอลูมิเนียมไอ้เหี้ย
อ๋อ
อืม มาเลยเราดักอยู่อะแม่งเลี้ยว
เดี๋ยวมันรู้งาน
อ่าเจอพานท้ายปืนแล้ว
โอเค
ไปผุดไปเกิดซะมึงอะ อยู่ก็ทรมานใช่ไหม
ได้แล้วอันหนึ่ง
อ่า น่ะเลี้ยวหนี แม่มึงเนี่ยมันกดส้นตีน มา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  เอาเอาเลยไปสองอันเลยไอ้เหี้ย
เอ้า ผ่านหน้าน้องไปเลย
ช่างมัน มันก็มาอีก
ไม่ทันเหมือนกัน
ได้อีกหนึ่ง
นี่อะไรอ่ะ
ครบละ
อ้าว อันนี้ออฟใช่ไหมพี่
อืม
โอเค หาเกลือกับอ่าอุ้ยอีนี่ไงพี่เจอแล้ว
เจอ
พี่ มีตัวอักษรที่น้องหาไง
เหรอ
อืม
แล้วมันจะได้ ไอ achievement เหรอ
เนี่ยตรงเนี้ย
achievement เหรอ
ไม่ใช่มันเป็นเหมือน Easter egg อะ
เอา ปิดประตูใส่กูทำไม
นี่ไงพี่จะลองไหมอะ
อ๋ออย่าช่างมันเถอะถ้าเป็นของเล่นเฉยๆปล่อยไว้ก่อนก็ได้
อืมแล้วห้องผีเหรอที่เหลือ
ก็เจอเกลือแค่อย่างเดียวเองนะ ในห้องผี
แล้วปืนมันไปไหนกันหมด
เออเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยอะไรพี่น้องก็ตกใจตาม
บอลเด้งติดหน้ากูเหรอเป็นไม่ได้ เจอละ
ครบแล้วเหรอหรือยัง
เจออีกอย่างหนึ่ง
อีกอย่างหนึ่งคือ
ปืนอะ
อ๋อ น้องเจอเกลือถุงหนึ่งแล้ว
พี่เจอถุงหนึ่งก็เป็นสองเหลืออีก อะไรเนี่ยเจอละ
นี่ปืนใช่ไหมพี่
อืม
หาเกลือข้างล่างใต้ดินไปหมดยัง
ไปมาแล้ว ที่ไหนไม่ไปบ้าง
ตรงไหนวะ มีแต่ไอ้ตรงนั้นปะ เรื่องนั้นน่ะ ห้องนั้นน้องดูแล้วนะ
อืม เอ็ดกับวอร์เรนครอบครัววอร์เรน
ล่ะ
เมื่อคืนดู
อ๋อ
มันลืมไปแล้วอะเออ
นี่ไงปืนครบแล้ว
มันครบแต่เกลือไม่ครบ
อยู่ในในหรือเปล่าพี่น้องอาจจะหาไม่ทั่ว
เกลือ เกลือส่องง่ายสุดละมั้งมันแบบมันแวบแต่ไกลเลย
เกลือจากเย็นชินไหมพี่น้องมีเยอะเลย
พอเธออืม เกมอื่นๆกูก็เกลือ
ใช่ ตามตามกันไป อยู่ไหนฟะ มันง่ายจริงเหรอเนี่ยพี่ เกลือเนี่ย <laughs> เราหาไม่เจอพี่
ง่ายนะเว้ยตอนพี่มาเล่นคนเดียว
มันอ่อนให้พี่หรือเปล่า
เอาไพ่ไพ่ไพ่อยู่นี่
จะเล่นเหรอพี่
ไม่เล่น บอกไปงั้น
ถ้า เล่นก็จะได้ไอ้นี่ไงกรณีผีมาพี่
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ
มาหาตรงห้องน้ำยัง
ยังเลย
ไม่ได้ไงเกลือ
เจอไหมเจอแล้วเหรอ
ใช่นี่ไงครบแล้วไปยิงผีกันพี่
มา โอเค
ไพ่อยู่ไหนอะ
ไพ่อยู่ในห้องนี้
ห้องนี้คือห้อง
เดี๋ยวดูก่อนนะ ใช่ป่าวะ
หรือพี่มือว่างป่ะพี่จะหยิบมาออกมาเลยแล้วน้องเล่น
ไหนวะ อ่าโอเค เอาไพ่ไปเล่นซะผีมันไม่ปลื้มมั้ง อยู่ไหนอะ
ปืนมันไม่รู้อ่ะมันหมุนลูกบอลเล่นแล้วตอนนี้
อยู่ไหนอยู่ข้างในเหรอ
อยู่ระหว่างไอ้ดักก่อนขึ้นชั้นสองอะพี่
กูเห็นแสงไฟอยู่แวบ
พี่อะอยู่ไหน
ๆมาเอาไพ่ไป
ตรงไหนโอเค
นี่แล้วก็เดี๋ยวไปเอาไอ้
เราแคมป์กันตรงนี้ไหมพี่
พี่เอาปืนก่อน
เราแคมป์กันตรงนี้ใช่ไหมพี่น้องก็ได้มองบอล
อืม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 
หมุนจิ้วจิ้วจิ้ว บอลมันบักหมุนไม่หยุดเลย
เมื่อกี้กระเด็นมาอัดหน้าจะบ้าเหรอโอ้ ปืนลงคาถามีอาคม
เฮ้ยเฮ้ยตกใจแม่งซูมเป็นหน้าไพ่ทำไมเรา เปิดไฟแถวนี้ไม่มีเหรอวะสวงสวิตช์ไฟอะไรเงี้ย มืดจะตายห่า
แถวนี้สวิตช์ไฟ
เออ ไม่เห็นว่ะ
ห้องมันอยู่ไหนนะ
ชั้นบนพี่ชั้นสองอ่ะจะขึ้นเหรอ
อืม ไม่ขึ้นรออยู่ตรงนี้แหละ
ตรงนั้นใช่ไหมพี่
อืม
เฮ้ยยังยังยัง
อืม
อะไรอ่ะพี่ออกไปข้างนอกก่อนเดี๋ยวน้องมองไม่เห็นไอตัวอักษร
เฮ้ย มาแล้ว
นี่คือหายแล้วเหรอ
เรียบร้อย
เอ้า น้องยังไม่รู้เลยน้องสวดได้เลยเมื่อกี้
เอา ไม่รู้ มึงว่ากูก็ยิงไงปะ
แล้วถ้าจั่วอีกอะมันได้ไหม จั่วอีกได้อยู่พี่
ลองดูดิ
เอ้ยน้องได้ไออาชีเมนต์นี่แล้วอะรีเบิร์ดอะ
ได้ไงวะ
ไอ การ์ดชุบเพื่อนอะ
ชูเพื่อน
จั่วให้ได้การ์ดชุบเพื่อนเนี่ยเกิดถ้าตายก็เราก็เชิดใหม่ได้อะไรเงี้ย
ไหนมาขอหน่อยดิ
อ่ะ
เอาปืนไปยิงเล่นดิ
โอ เคยิงแค่นี้แหละ
The Devil
อันนี้คืออะไร เออถ้าจั่วได้หันมันจะหันเราอีกรอบไหมวะ
พันบ้าอะไรป่าไปแล้ว
อยากรู้
ไม่ได้แต่อันเดิมๆเนี่ย
อะไรอะเดิม
หรือว่าไม่ได้แล้ววะ
ๆยังไงพี่
ไอหรือว่าเล่นไม่ได้แล้วอะหมดแล้ว
อ๋อถ้าหมดก็หมด
ป่ะ
พอน้องมาเกมก็ง่ายขึ้น พอน้องมาอยู่เกมก็ยากขึ้นแบบไม่มีเหตุผล
ไปคนเดียวมันเหนื่อยว่ะ
ครับที่เหมือนเดินขึ้นข้างบนได้เหรอเออจริงด้วย
เราตอบกันแล้วนะ
เอ้ย
แม่งผีกูยังต้องเดาเลย
จะออกแล้วนะ พี่ครับรถอยู่ทางนี้ฮะ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวคือ
กูขึ้นทางนี้ไม่ได้ไงวะแม่งเอ้ย
ไม่ได้ มันต้องหาคนขับก่อน
อืม
ยูเร
ถูกไหมอ่ะ
ถูกครับ
เออ
2,700